ฝนตกแดดออกครับพี่น้องครับมีอีลุงกินน้ำพร้อม ในเขตพื้นที่อำเภอหนองแสงตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งถึงสามเนาะครับสำหรับกลุ่มฝน ในขณะนี้พี่น้องครับพื้นที่ใดตกแน่ส่งข่าวกันในเด้อครับเด้อ เอาเดี๋ยวพาเบิ่งโมเดลครับว่ามีฝนในพื้นที่ใดแน่แต่ตอนนี้อยู่ในส่วนของพื้นที่บ้านผมกับประมาณนี้เนาะครับสำหรับเรื่องราวของกลุ่มเม็ดฝนเนาะครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่เพจพยาบาลฟินบอครับพี่น้องครับ สำหรับช่วงนี้ สิบหกนาฬิกากับอีกสามสิบสี่นาทีครับ ฝนในส่วนของอุดรธานี มีอยู่เขตอำเภอหนองแสง และ อำเภอโนนสาดบางส่วน ร่วมไปฮอดอำเภอกุมภวาปี เนาะครับนี่ครับแถวไหนนี่กุมภาวา กุมภาวาแถว บ้านห้วยเกิ้ง เนาะครับบ้านห้วยเกิ้ง บ้านเมียดแอ ปะโคนะครับโซนนี้ แล้วก็โซนกุมภาวา มีบ้าน โน่นจำปาเนาะครับที่กำลังตกอยู่ในขณะนี้บ้านหนองกรุงครับ บ้านโน่นเจริญบ้านโน่นหัวสร้าง แล้วก็ อำเภอหนองแสงก็มีบ้านทับไผ่บ้านทับศรี อายมครับ แล้วก็คำว่าท่องบางส่วนดงสำราญชัยครับ นี่ครับปืนฝนในขณะนี้ครับที่กำลังตกอยู่เป็นกลุ่มฝนที่กินพื้นที่บ่ทันได้หลายครับ นี่ครับเบิ่งภาพมุมสูงครับ นี่ เห็นไหมครับอุดรธานีมีมองนี้มองเดียวครับฝนตอนนี้โอ้ทางสั่งค่อมก็มีเนาะครับเนาะนี่ครับสั่งค่อมก็ตกอยู่ตอนนี้ อยู่โซนทางสั่งค่อม ก็มีฝนอยู่คือกัน สำหรับช่วงเวลานี้ บ้านอย่างแน่นี่บ้านยวด บ้านดอนเดือ นะครับ แล้วก็โซนทางอำเภอเพ็ญ เอานี่พี่น้องครับสำหรับฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีโดยประมาณครับ ในเมือง แปดไม้ลายครับ ทางทุ่งฝนทางหนองหานทางชัยวาน ศรีธาตุวังสามหมอแปดไม้ลายครับช่วงนี้แต่ บ่รู้ว่ากลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันสิเปลี่ยน ในส่วนของการเพิ่มขนาดกลุ่มฝนขึ้นบ่เนาะครับถ้า กลุ่มฝนเพิ่มขนาดขึ้นค่ะมีโอกาสได้รับปริมาณเม็ดฝนอย่างทั่วถึงแต่ช่วงเวลาในขณะนี้ตกอยู่ซ้ำนี้เนาะครับ ในสี่อำเภอ สี่ห้าอำเภอของ จังหวัดอุดรก็มีหนองแสงมีกุมภาวา มีโนนสาดบางส่วนแล้วก็มีอำเภอเพ็ญบางส่วนแล้วก็สางค้อมอีกบางส่วน เนาะครับเนาะเอาฝากเพจพยาบาลฟินบอไว้แน่ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ นะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาเยี่ยมชมทักทายมาส่งข่าวส่งข่าวบอกกันถ้าหม่องใดฝนตกแห้งเป็นแต่ไต้เอื้องก็ได้ไต้หม่องใดตกแห้งเป็นแต่ไต้แมงกอกก็สิได้ส่งข่าวกันลองโทรสอบถามกันเบิ่งเด้อครับเด้อพื้นที่ที่ผมได้ไล่ได้รายงานไปว่าตกอีหลีบ่ตกแห้งตกคอยซ้ำใดเนาะครับเนาะขอบคุณครับ